ทำบ่ดีบ่ร้ายกับควายแม่นี้
เออ
พอเห็นแล้วเพิ่นก็
เห็นควายแม่มา
ควายมันก็มาลูบหน้าควาย
เรียบร้อย เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้ว
มา อีหล่าเอ้ย เฮ็ดดีดีค่ะเนาะ มางวดหน้าอ้ายสิซื้อหมากกะแลงมาฝากเด้อหล่าเด้อ ใจเย็นๆ เด้อ
เออ
ของควายทั้งเครื่องหน้า เจ้าอย่าตั๋วควายข่อยเด้อ ไห้เป็นไห้เด้อ หมากกะแลงไห้เป็นไห้เด้อ แล่น ผมกันแท้ เห็นแต่โอ้ ลี่ลี่ลี่ เสียไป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  แล่น อยากอายแฮง ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักและเคารพ วันนี้พ่อซุปเปอร์ยาวเด้อ
ครับผมบ่าวโจศักดิ์ครับ มาแล้วครับผม พ่อลูกคู่ฮานะครับ หม่องเก่าหม่องเดิมครับ มุมเมาม่วน
มาพบกับพี่กับน้องกับท่านที่รักและเคารพ ปู่ย่าตายาย อ้ายชายเอื้อยพี่เด้อ
ครับ
ลูกเต้าหลานหลาน เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเบิ่งเฮาเด้
ครับผม
เบิ่งฮอดท่าน สส. บ้างละ ท่านรัฐมนตรีบ้างละพุ้นเด้
อุ้ย ยินดีหลาย ยินดีหลาย
แม่ค้าแม่ขายแฮงเบิ่งดีตั๊ว
ครับผม
เมื่อพวกขายผักขายหมี่ขายก๋วยเตี๋ยวขายหยังมีอยู่เท่านั้นเนี่ยแม่ค้า ครับ ซุมื้อนี้ ผม บ้านใดก็ซ่างที่มีแม่ค้าแม่ขายเต็มไปหมดเด้อเดี๋ยวนี้
เออ นั่นล่ะ
เพราะว่ามันเป็นยุคคนทันกัน
ครับ
เปลี่ยนน้ำตกเปลี่ยนน้ำอยู่กันแล้ว
ครับผม
ไผก็ว่าไผ ไผก็พออยู่พอกิน ไผก็ร่ำรวยมาอยู่ในเมืองไทยดีหมด
ครับ
เพราะแต่ว่าทำงานโดยสุจริต ถ้าตัวเนาะ
แม่นครับผม นะครับผม ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามารับชม
ตัว
มาให้กำลังใจนะครับ พ่อกับลูก หรือว่าตลกผู้เฒ่า นะครับ ให้ได้เป็นหมู่คลายเหงา
คลายเหงา นะครับ คลายเครียด
ครับผม ซอยกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เข้าไปแล้วก็
กดแชร์
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ
ที่มันข้ามเขา
คันเห็นโฆษณาอย่ากดข้าม
บ่ มัน
เบิ่งให้แน่
เบิ่งให้จบให้แน่
เออ เบิ่งให้จบให้แน่ พอได้เป็นกำลังใจให้คุณพ่อซุปเปอร์ยาวกับบ่าวโจศักดิ์กับทีมงาน
นั่นตัวเนาะ
ครับ มื้อนี้ก็เหมือนเดิมครับพี่น้อง บังคับกล้องโดยอาจารย์ชัยศิลป์
ชัยศิลป์
คือเขา พ่อซุปเปอร์ยาวกับบ่าวโจนี่เป็นผู้ลากสายไฟ <laughs> เอาผู้บังคับกล้องเด้ สองคนนี่ก็ผู้ลากสายไฟตัว <laughs> อันนี้แฟนคลับ FC เฮาคอมเมนต์มา
ลามกล้อง
เพิ่นคอมเมนต์มาเด้ อาจารย์ชัยศิลป์เป็นผู้บังคับกล้อง พ่อซุปเปอร์ยาวกับบ่าวโจเป็นผู้ลากสายไฟ
เขาว่า
เพิ่นคอมเมนต์มา
โอ้ ดีเด้อนี่
โอ้ ดีตัว ดีตัว ขอบคุณหลายๆ ครับผม แฟนพันธุ์แท้เด้ แฟนพันธุ์แท้
จื่อสมัยนั้นได้บ่
ครับผม
สมัยสตริงดังขึ้นมา เพลงลูกทุ่งดับ
เพลงสตริงขึ้นมาใหม่ๆ
ลูกทุ่งมิดเลยเนี่ย
โอ้ ยุคนั้นก็สิแม่น ขึ้นมาคักๆ แม่น
ยิ่งยง ยิ่งยงมานั่น
บ่ อัน
โอ้
สตริง สตริงนะ
เดินนมัสการ
นมัสการครับผมอาจารย์
พระอาจารย์เจ้าอาวาสเพิ่น
ครับผม ครับผม ครับผม
เจ้าอาวาสหนุ่มเนี่ย หลานไส้นะ
โอ้ นั่น นักพัฒนา
มาเพิ่นเป็นเจ้า
ลูกทุ่งมันดับไป บัดนี้ยิ่งยงมาฟื้นช่วงหนึ่งอ่ะ
นั่นละ นั่นละ บาดนี้
ยุคที่สตริงดังยุคนั้น
ต้อมเรนโบว์
ผู้ใด ผู้ใดเนี่ยพ่อ
โอ้ย ดัง พวกต้อมเรนโบว์ พวก ครับ บัวงา บัวเหงือ คาราบาว คาราวาน โอ้ อิหยังเพียดังกันมาสู้สู้ซี่ซี่เพีย
โอ้ สู้สู้
สู้สู้นี่
คาราบาว ครับ
ดังมาก มัน ปุ๋ยชุมแพยังมันพุ่นน่ะ ดังมากสมัยนั้น
ปุ๋ยชุมแพ คันไถตัวนั้น
นั่นละ นั่นละ นี่เด็กยุคนี้ละ
ครับ
ลูกทุ่งดับไปเลย
มีตับเลยลูกทุ่ง
บ้านคนธรรมดาก็ติดสตริงเป็นเหมือนกันหมด
ครับ
เนี่ย ลูกทุ่งดับ
ครับ
บ้านนี้ครอบครัวนี่มักสตริงหมด บ้านติดสตริงอยู่
ครอบครัวเนี่ย อาจารย์ว่าแต่
กล้วยลูกก็ความเป็นสตริงเนี่ย
โอ้ย กล้วยลูก มักหลาย
ว้าย เอาขาไก่ ข้อยจากละอีสานหลายปีละ คำไม่เยี่ยวกงสีละวิมานลำเฝ้าตีนบ่เลิกกล้วยอะ
กล้วย <laughs> กล้วยอู้
ลูกกับลูกสตริงกันเด้
ลูก
กรรมของกูกะกรรมของกู นอนอยู่ก็หัวฟัดหัวแฟง พ่อแม่กล้วยแห้งกับมันกรรมของกู
ลูกกันนะ
สิตาย สิตายเด้ ย่า ย่า ย่าด่าลูกไผ สิตาย สิตาย กูบ่เอาลูกกินนม กะบ่ให้ลูกกินนม สิตาย สิตาย
เบิดธงชัย
วันนี้แกมา บัดผู้ปู่ได้บัด ได้ยินเสียงหลาน
ได้ยินเสียงหลานไห้
ขอมอบขนมได้ถุง เป็นกำลังใจให้หลานกู เป็นกำลังใจให้หลานกู สองก้อนนะ ผู้นี้
พี่แก
ปู่เพิ่นน่ะ ปู่เพิ่น
โอ้ย
ปู่เพิ่นน่ะ
เขาก็สตริง
เอิ้นใส่แม่ป้าไว้ แม่ป้ามักหมอลำเลย
แม่ป้ามักหมอลำ
บ่มักสตริงเด้
บ่มักสตริง คือกัน
แม่ป้ามาอ่อยหลานแน่ หลานไห้บ่เซาเด้อแม่ป้า พะนะ แต่ลูก ไม่อยากจะคิดสงสาร ได้ยินเสียงหลานฮ้องไห้ ข้อยอยากโยนเข้ากอไผ่ให้ตายไวๆ มันจังสิดี มีหลานแบบนี้เอาไว้ดูสิเปลืองเงินเปลืองทอง เอามันไปทิ้งลงคลองให้ตายหนองๆ มันจังสิดี ให้ตายหนองๆ มันจังสิดี เอาทำยังสิตายได้ปะ
สาวจันทร์มาเนี่ย
โอ้
แม่ป้ามาหมอลำ บ่ให้ ให้บ่เซาเลย
ให้บ่เซาเลย
ให้บ่เซา
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เขาไปหาหลวงปู่
หลวงปู่เลย
เป่าหัวให้เนี่ย บ่ได้
หลวงปู่อยู่วัดติ
หลวงวัดหัวแล้ว
ครับ
หลวงปู่ก็สตริงเด้
หลวงปู่มาสตริง
มา เข้ามาเลยจะเป่าหัวให้ เสียงสวดคาถาภาษาบาลี มื้ออื่นวันศีลพอดี ให้สุมาจังหัน ไป
โอ้
บ่เซาก็ตายเท่าละนะ
หลวงปู่คนดัน
คนดันเกียรติหลวงปู่
ติดสตริงไม่ได้ทำงาน
โอ้ย ซุมื้อเราสิกไป
โอ้ย ตายแล้ว
โอ้ อันนี้คือของยุคสตริงของเมือง
สตริงของเมือง
โอ้
ต่อมาจังยิ่งยงมาร้องเพลงนี่ ข่าวข่าวเงียบหายไป6-7 ปี นึกไปขายกุจีโอสีน้องขายเนื้องัวเพีย
โอ้ยมันคนละสี
พอฟื้นขึ้นมา ลูกทุ่ง
วางจบด้วย
โอ้ยมันโหดพ้นไป ทำนี่ล่ะ นี่คือยุคของพวกสตริง
ยุคของพวกสตริงยุคนั้นสตริงโอ้รุ่งเรืองอี
สตริง ลูกเลี้ยงเลี้ยงดีมาดอก
ว่าลูกทุ่งเงียบเลย
ลูกทุ่งมิดจัด
มาได้อาจารย์ยิ่งยงยอดบัวงามสมศรี1992ขึ้นมาฟื้น
ฟื้นขึ้นมา
ลูกทุ่งยังคอยฟื้นเขาขึ้นมา
ไอ้ว่าเทียบพ่อนี่อาปากซาวา โอ้ยกูบ่มีงานเลยเชียวเลยมึงไม่พูดจากูเลยนี่แม่นะ เทียบพ่อว่า
อาจารย์เทพพรนี่เคยพอไปเชี่ยวมันติ
เชี่ยวกัน
โอ้ เป็นเชี่ยว
เว้าเรื่องไงเว้าเรื่องนี่ผมฟังดู
เอาเด้
เขามาตลกกับพี่พรด้วยพี่พร
โอ้ยประกวดตลก อยู่สองซีสมัยนั้นขาวดำ
ครับ
ประกวดชุดในบ้านนี่เด็กน้อยสุนี้เขามาเทียบพ่อเขาเทียบพ่อเป็นกรรมการ
ครับ
นั่งเป็นวังเมืองมีหลายคนละ โคศกทีวีละหลายคน ซุมนี่ตลกสองสี่ไอ้ตลกไปเทียบพ่อหัวเนี่ยหัวอัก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 หัวเนี่ย อันลงมาอาจารย์ครับอาจารย์เตียพรครับผมอันหัวขวนผมมุกเนี่ยมันหัวขาดแท้คืออาจารย์ปะนะ โอ้ยกูหัวขวนสูนี่กูหัวขวนสูว่าสูเล่นบ่คือ
โอ้
โอ้ ไอ้บาเลเซียนอกไพ่ใส่บ้าออกนอกผุนล้างไม่ที่ผุน ไปแอง
บ่อยู่เลย
กูหัวขวนสูนี่กูหัวขวนสูว่าสูเล่นบ่คือ
โอ้ยโอ้ย
ไปตัวเนาะ
โอ้ยมาบอกขาดความมั่นใจแต่ว่าบัดนี้
มันมีแต่ มันพองหัวพองหัวพองเงินพองหัวตาทองหัวขัดทองกันใส่พวกนี้ หัวว่าเหรียญบ่คือเนาะมัน
โอ้ยเป็นเจ้าเป็นสิได้ถามสุบ้านตัวดิอันผู้เจ้าหัวขวนยังแน่ที่จะว่าตัวดิ
บ่อันนั้นมันกูประกวด มาล่ำห้องมันประกวดมันแค่อยู่อันนั้นตั้งประกวดด้วยครั้งเดียว
ประกวดแล้วกัน
มันคนหลายเนาะมีแต่เทพป้อนกับมูสิหาคนเนาะ
กรรมการ
กรรมการ คนฟังกันน้อยๆผู้ที่ทั้งสั้นสองสั้นสองผู้
ว่าจะบุกสุยกันต้องกันใส่ไปเลยดิ
มีบักนึงเพิ่นล่ามกเว้ย ล่ามก คุยแม่ม่านเขา
ครับ
อวัยวะเพศมันเล่นไอ้เนื้อไอ้เว้น ไปทำบุรีบ่หลายกับมันตัว
ว่า
พอผู้ไปห่มคำ ห่มคำเจ้าของคุยแม่นี่ไปกินหาบักคำไปใบเขา
โอ้
แข้งแค่
ก็เลยผูกกล้วยไปแต่ห่มขาม
ว่ากันนี่มาทำบุรีบ่หลายกับคุยแม่นี้ พอเห็นแล้วเพิ่นก็
คุยแม่ม่าน
คนมันก็มา รูปหน้าคุย
เรียบร้อยเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้ว
มาอีหล่าเอ้ยเฮ็ดดีดีค่ะเนาะ มางวนนะอ้ายซื้อหมักกะแลงมาฝากได้ล่ะเด้อใจเย็นๆเด้อ ของคุยทั้งถึงนะเจ้าอย่าตัวคุยข่อยเด้อให้เป็นไห้เด้อหมักกะแลงให้เป็นไห้เด้อ แลน ผมกันแท้เห็นได้โอ้ลิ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  เสียไปแลนอยากอายแห้งในไตในนั่น
โอ้เพิ่นบ่เบิ่งเพิ่นบ่ส่องหน้าส่องหลังอ่ะ
โอ้ยทั้ง
บ่งอกซ้ายงอกขวา
เพิ่นเขาสองเห็นเพิ่นทั้งพุ่น
เออ
ขาขึ้นมาขามเนาะ
เออเออ
ไปใบเขาเนาะ เจ้าอย่าตั๋วควายข่อยเด้อใครเป็นไห้นะมากระลังนั่นเพิ่นไปไห้ในได้ได้ได้ในได้ใน
โอ้ย
นี่นี่ซั่นเด้
เออ
คนตะกี้มีล่ามกโจกกระเปียดกระไหลอยู่เด้
เออเออ
คนสมัยเก่า
คนสมัยเก่า
ยังมายังดอกตายมาแล้ว
แต่มาแล้ว
ตายมาแล้วซุมนี้บ่เหลือ
บ่ต้องถามมันเถอะ
บ่ต้องถามบ่ให้ถามอย่างซุมนี้ มันโดนแล้ว
เออโอ้ยเฮ็ดดีให้การที่หลายเอ้ยบัดนี้
แต่ว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องตัวเนี่ย
ฮะ
ท้องเท่ามีลูกไส้
ครับ
บักเก็นหัวเจียนไหนซื้อมัน
เออซื้อมันเจ็ดหวดเจ็ดไห
เจ็ดหัวเจียนไหน
โอ้
มีหยังเอามาเลี้ยงลูกหมด มีหยังก็เลี้ยงลูกหมด
ครับ
บ่ค้างจักอันจักแนว
อืมกินหลาย
เลยสิ กินหลายเจ็ดฟันมาเจ็ดหัวเจ็ดไหเนาะ
เขาเจ็ดหวด
นี่จะนั่นเลี้ยง
เจ็ดไหนี่ปลาติ
โอ้ย
ปลาแดกติ
โอ้ยกินให้กันยังปลาแดกไปยังกระซัง
อ๋อกินเทละเจ็ดหวด
เดี๋ยว
เออ
มีพี่มีอยู่10 เดือนโอ้10 ปี
ครับ
มีท้อง
โอ้อยู่ในท้องอ่ะ
มีท้อง10 ปี
10 ปี
10 ปี
จังออกปาด
มาตกออกมาบ้าน ตกมาเป็น ตกออกมาว้าย ตกได้แป้นขาดปด
อืม
แป้นเฮียน แม่เบงออก
ลูกน่ะ
เออ
ปาด
ตกใส่คุ้ยตู้คุ้ยตู้ตายอีก
โอ้ปื้อ
คุ้ยตู้ตารางตาย
ผู้ใหญ่ติ
บ้านนี้ได้ขุดเอาเห็นควายจะนอ มันหนักสำเร็จคน
ปาด10 ปี
10 ปี
ปาด
ตกมาใส่แป้นเฮียนขาดปดตกตู้คุ้ยตู้ตายอีกหลุดลงจากคุ้ยตู้ไปถึงดินเห็นแต่ข้อจอดอ
เออ
ได้ขุดเอาขาขึ้นมา
ได้ขุดออกขึ้นมา
ดึงขึ้นมาจังได
ปาด
เอามาเลี้ยงไว้
ครับ
ว่าจะไปเอาไปฆ่าทิ้ง ไงขึ้นมาจังน้อยสิไปฆ่าทิ้งบ่ไหวแล้ว
เลี้ยงบ่ไหว
บ่ไหวแล้ว ฟันโกนยางต้นไงส่ำไหน ฟันอยู่7 มื้อ7 คืน ไอ้มันเสร็จมันหักบางลามันสิหักเลยพอสิพาเอาไม้ไปเฮ็ดเฮียนมัน เก่งดึงแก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 หึม
หักเลย
มีดจัด ลูกบอกลูกไปรับ
บอกลูกไปรับ
มารับ
ต้นยางไงอ่ะ
ตายมึงคักตายบัดนี้ตายมึงคักคักตายแท้แม่งมันน่ะ พ่อมาอยู่บ้านตัว
เออ
พูดนี่ เห็นขี้ขวนว่ามันแห้งเซินโน่นน่ะเท้าแห้งเซิน <laughs> แห้งเซินกินบ้านแล้วพุ่นอ่ะขี้ขวนมัน
เออ
ขี้ขวนบอกกินให้
เออ
เห็นแต่คืนคืนคืนขัวข้าขัวข้าลึกๆอ่ะ อีพ่อเอาไปไว้สายต้นย่างเอาไว้สาย
มันแบกมาเสยเจ๊
เอาไปไว้สายต้นย่างเอาไว้สายคือบอกคอยแบกมาพะนะ
ว่ามันตายมันแบกเสยเจ๊ ต้นยางทับ
ปาด
ที่เฮ็ดข้างบักบัวเพื่อข้างบักต้นพะนะ บ่ได้บ่ได้เอาไปไว้พ้นขวางทางน้ำนี่ไปขวางทางเรือไว้
เออ
เรือไปบ่ได้
เรือไปบ่ได้อีก
มันเลี้ยงน้ำต้นๆเหมือนเรือมา บ่ค้าขายทองขายของมาต่างเทศต่างชาติขวางลางงังแม่มันเป็นห้อมเนี้ยมันเป็นจอม
เอา
มองมันแซ่บมันไปขวางเลย เรือไปบ่ได้
ขวางไว้เลย
อ๋อไปไผแล้วโอ้ยไผที่สามารถออกคนต้นยางออกได้เลยเว้ยมันอื่นตามไว้พวกกาเลยมันเด่นน้ำต้นๆนั่น
ครับ
อันนั้นค่อยเขาออกก็ได้เฮ้ยบักน้อยๆมาคุยเนี่ยมึง กูทุบที่นี่ได้พะนะ
เออว่า
เจ้าของเรือว่า
เออ
คันนี้เอาขึ้นได้เจ้าแหงไว้อ๋อให้มันเนี่ยของมึงเรื่องมึงเอาขึ้นได้อ่ะไว้มึงมาเลยเนี่ย
ว่า
ว่า
พ่อค้าว่า
แม่นแท้บ่มันเอาทองมาให้ข่อยเลยเอาเรื่องเอาทองยังมาค้างไว้ตั้งเฮียเนี่ยแบกเว้ย <laughs> รวยพวกนี้พ่อกับแม่
เออรวยเลย
รวยเลย
เออ
เป็นเศรษฐี
เป็นเศรษฐีเลย
เท่าซุมื้อนี่
นั่น
คิดว่าได้นี่
โอ้โห
บ่เศรษฐีนี่ไหม แต่เรื่องมันเรื่องจริงอยู่ คิดว่าเป็นเศรษฐีนะบ่จังกันนะ
ก็สิแม่นตัวได้ทองนี่ยังหลายไปนั่นแม่เนาะ
นั่นแหละ
โอ้อันนี้คือเรื่องของท้าวเจ็ดหวดเจ็ดไห เออ
มัน
ฮะ
เฒ่าแม่ว่าเวลาบ่ได้พอยาวกันนะ
ว่าเมื่อยข้างกระไตแล้วว่าที่แม่เอาคันพักสักครู่
ข้างกระไตแล้ว ให้พ่อแม่เฒ่าแก่เด้อคุณพ่อคุณแม่ลูกเต้าเหล่าหลานเหลนหลอดนะครับท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารครูบาอาจารย์นิสิตนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าแม่ขายกรรมกรเกษตรกรสุขุทุกคนเด้อลาภยศสรรเสริญสุขจงเป็นของท่านเมื่อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์
ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
บ